สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดและมันสำปะหลังวันนี้เราก็จะมาพูดถึงน่าจะเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องนั่นเองครับชาวไร่จี้รัฐปิดประตูนำข้าวข้าวสาลีเหตุทำราคาข้าวโพดมันทรุดหนักขู่ไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั่นเองครับสำหรับการนำเข้าข้าวสาลีและกากข้าวโพดจำนวนมหาศาลทำให้เดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าข้าวโพดมันสำปะหลังในประเทศราคาทรุดหนักชาวไร่หมดตัวร้องสภาเกษตรกรแห่งชาติเร่งหารือให้รัฐใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปิดประตูนำเข้าและเร่งเยียวยาเกษตรกรก่อนผลผลิตออกสู่ตลาดในไตรมาสสุดท้ายจำนวนมากขู่ขับไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หากไม่เร่งแก้ไขนั่นเองครับมีรายงานข่าวจากสภาเกษตรกรแห่งชาติได้ออกมาเปิดเผยว่าปลายสัปดาห์ที่ผ่านมากลุ่มตัวแทนชาวไร่ข้าวโพดในจังหวัดเพชรบูรณ์เชียงรายและภาคเหนือกับตัวแทนชาวไร่มันสำปะหลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้ออกมาร้องเรียนต่อนายประภัสปัญญาชาติรักษ์ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ยุติการนำข้าวสาลีและกากข้าวโพดเอทานอลที่มีปริมาณนำข้าวเพิ่มสูงทุกปีส่งผลกระทบต่อราคาข้าวโพดและมันสำปะหลังรวมทั้งข้าวอย่างหนักล่าสุดข้าวโพดที่ออกสู่ตลาดขายสดที่เชียงรายและเพชรบูรณ์เหลือกิโลกรัมละ สี่บาทยี่สิบ ขณะที่มีต้นทุนการผลิตที่ สี่บาทสี่สิบ ผลผลิตต่อเฉลี่ยไร่ก็คือ เจ็ดร้อย กิโลกรัมหัวมันสำปะหลังสดในภาคอีสานเหลือกิโลกรัมละ หนึ่งบาทยี่สิบ บางแห่งเหลือแค่กิโลกรัมละ เก้าสิบห้า สตางค์หากรัฐไม่เร่งแก้ไขยุติการนำเข้าราคาจะยิ่งตกต่ำในไตรมาสสุดท้ายของปีที่มีผลผลิตจะออกสู่ตลาดจำนวนมากนั่นเองครับตัวแทนชาวไร่ข้าวโพดชี้แจงว่าช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาข้าวโพดขายสดให้พ่อค้าคนกลางยังขายได้กิโลกรัมละ เจ็ดบาทสามสิบ แต่ในไตรมาสแรกปีนี้การนำข้าวข้าวสาลีและกากข้าวโพดมาทดแทนข้าวโพดและมันสำปะหลังตามข้อประมูลของกระทรวงพาณิชย์สูงถึง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ตันและ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตันตามลำดับในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานั้นการนำเข้าสูงถึง สามล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตันและ สี่แสนหกหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ตันตามลำดับเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่นำเข้าเพียงแค่ แปดแสนหนึ่งหมื่น สอง สี่ร้อยยี่สิบสี่ ตัน และ สองแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ตันตามลำดับ ส่วนตัวแทนผู้ปลูกมันสำปะหลังชี้แจงว่านอกจากจีนและโรงแป้งมันสำปะหลังในไทยจะกดราคารับซื้อมันสำปะหลังไทยแล้วยังได้รับผลกระทบจากผู้ผลิตอาหารสัตว์ในไทยกดราคาซื้อซื้อน้อยลงไปด้วยจากการนำข้าวข้าวสาลีและกากข้าวโพดที่ไม่ควบคุมปริมาณนำเข้าและอัตราภาษีเป็นศูนย์ซึ่งปกติมีการใช้มันสำปะหลังในอาหารสัตว์โดยรวมกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการผลิตอาหารสัตว์ในไทยทำให้ชาวไร่มันสำปะหลังทั้งประเทศอยู่ไม่ได้เพราะต้นทุนการปลูกมันสำปะหลังอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งบาทแปดสิบ ถึง หนึ่งบาทเก้าสิบ ในขณะที่รำข้าวก็ได้รับผลกระทบจากการนำข้าวข้าวสาลีและกากข้าวโพดเช่นเดียวกันนั่นเองครับปีนี้ไทยผลิตข้าวโพดได้ สี่จุดห้าเจ็ด ล้านตันและที่ผ่านมารัฐตั้งอัตราภาษีนำเข้าข้าวโพดจากโควต้าไว้สูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ การเป็นแสดงการปกป้องอาชีพการปลูกข้าวโพดให้เกษตรกรไทยแต่กลับมีการลดภาษีนำเข้าข้าวสาลีที่นำมาใช้ทดแทนข้าวโพดในการผลิตอาหารสัตว์แสดงให้เห็นว่าภาครัฐหรือรัฐบาลชุดเก่าในขณะนั้นไปคิดที่ไม่คิดที่จะไปปกป้องโอกาสทางอาชีพการปลูกข้าวโพดของเกษตรกรไทยเลยดังนั้นควรมีการแก้กฎหมายให้มีการคิดอัตราภาษีนำข้าวข้าวสาลีเพิ่มกลับมาใช้ให้กับกลุ่มผู้ผลิตอาหารสัตว์ถือโอกาสนำข้าวข้าวสาลีมาใช้ทดแทนหากรัฐไม่ยุติการนำเข้าหรือเพิ่มภาษีข้าวสาลีและกากข้าวโพดรวมทั้งการเยียวยาเกษตรกรคือให้รัฐมารับซื้อข้าวโพดในเขตเพาะปลูกที่สามารถขึ้นทะเบียนในอัตรา หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่มิฉะนั้นชาวไร่จะมาชุมนุมขับไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อย่างแน่นอนนั่นเองครับนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของข้าวโพดกับมันสำปะหลังที่ทำให้ราคาตกต่ำในช่วงนี้นั่นเองครับซึ่งก็คาดว่าการประชุมประเมินสถานการณ์การผลิตในฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งก็สำรวจล่าสุดก็คือเมื่อ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งหมดเป็นข้อมูลที่เราเอามาขยายความให้กับพี่น้องได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังคืบหน้าเรื่องนี้จะเป็นเช่นไรจะกลับนำมาเสนอให้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ